สูเธอเป็นผู้เชี่ยวชาญในการคีบของเล่นจากตู้คีบตุ๊กตา อย่างกับว่าที่คีบคือแขนของเธอเอง
ต้องใช้เวลาฝึกนานหลายปีเลยนะแซมมี่
ฉันต้องฝึกเยอะๆเหมือนกันเพื่อให้ได้ของเล่นจากเครื่องนี้ง่ายๆเหมือนเธอ
ฉันรู้แล้วว่าเราจะจัดระเบียบยังไง ต้องใช้กระดาษแข็งเยอะๆและกระบอกฉีด 2-3 อัน
เธอจะทำอุปกรณ์ฝึกให้ฉันใช่ไหม ฉันจะไปเอาของที่ต้องใช้มา
และฉันจะเตรียมพื้นที่ทำงาน
ซูนี่คือชิ้นส่วนที่ทำขึ้นมาใหม่สำหรับอุปกรณ์ฝึกของฉัน
โอ้เร็วมาก ฉันไปหาปืนกาวมาน่ะ ไงทุกคน
ทำไมเธอทำเครื่องมือหายตลอดเลยซูซี่
ฉันไม่ได้ทำหายนะ แต่เจอมันในตู้เย็นต่างหาก เธอน่าจะรู้นะว่ามันไปอยู่ที่นั่นได้ไง ทุกคนระวังเครื่องมือนี้ด้วยนะ มันร้อนมากตอนใช้งาน ตอนนี้ค่อยๆ perfect
เอ้ยใช่แล้ว มันร้อนเกินไป ฉันเลยทิ้งไว้ในตู้เย็นให้มันเย็นลง แล้วก็ลืมสนิทเลย <laughs>
แซมมี่ ปืนกาวไม่ควรอยู่ในตู้เย็นนะ ถ้าเก็บของแบบนั้นร่วมกับอาหารไม่ได้
ยังไงก็ตาม ทุกคนอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อให้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะ
และแน่นอนว่าอย่าลืมกดติดตาม
เรามีสิ่งที่น่าสนใจมากมายมาให้ดูเร็วๆนี้
แซมและฉันชอบให้คุณกดไลค์ ยกนิ้วให้เลย
ซูฉันมีคำถามที่จริงจังและสำคัญมากมาถามเธอ เธอกำลังทำอะไรกับเจ้าท่อนี่ ดูเหมือนเครื่องเล่นในสวนสนุกเลย
มันก็เป็นของจากสวนสนุกนะ ตู้คีบตุ๊กตาพร้อมของเล่นไง
แต่ท่อทำไมเราต้องใช้มันล่ะ เราจะเป่าลมใส่มันหรอ
เปล่าจ้า เรากำลังสร้างเครื่องไฮดรอลิกไม่ใช่เครื่องพลังลม โอ้เอากระดาษแข็งแผ่นนั้นมาให้ฉันหน่อยสิ เดี๋ยวจะโชว์อะไรให้ดู
กระดาษแข็งมาแล้ว แล้วไงต่อ
เราจะทากาวตรงนี้ ตอนนี้ระวังนะ ท่อควรจะจัดเรียงแบบนี้
ตอนนี้ดูเหมือนทางรถไฟแต่ทำจากท่อ
เธออยากทดสอบไหมว่าส่วนนี้ทำงานยังไง
โอเค ลุยเลย ว้าว ฉันเข้าใจแล้ว นี่คือรางพิเศษ เธอกำลังทำส่วนบนของเครื่อง
ถูกต้อง และตอนนี้ก็มีไม้เจ๋งๆด้วยล่ะ ดูใกล้ๆนะ เราจะใช้แท่งไม้พวกนี้ประกอบสปริง ซึ่งจะทำให้กลไกขยับ
ฉันไม่เคยเห็นสปริงไม้เลย ต้นไม้เด้งกลับไม่ได้
แต่ฉันรู้วิธีทำงานฝีมือเวทมนต์ล่ะ ตอนนี้ฉันจะทำให้แท่งไม้เหล่านี้ยืดหยุ่นสุดๆ
มันเป็นทริคหรือเปล่าเนี่ย มีกล้องซ่อนอยู่ตรงไหน หลอกกันเล่นใช่ไหม
<laughs> ไม่หรอกแซมมี่ ไม่ได้ล้อเล่น แค่ทักษะช่างฝีมือน่ะ แท่งไม้ถูกยึดเข้าด้วยกันด้วยไม้จิ้มฟัน ข้อต่อพวกนี้จะทำให้ส่วนนี้ของเครื่องขยับ
ฟังดูดีนะแต่ฉันคิดว่าเธอจัดการได้เองและฉันต้องตัดกระดาษแข็งสักหน่อย
เธอรู้ได้ไงว่าเราต้องใช้กระดาษแข็งอีก
สูสิเธอคิดว่าฉันเป็นหนูแฮมสเตอร์ได้ไงคิดว่าฉันไม่รู้วิธีทำงานฝีมือหรอ
แล้วเธอรู้อะไรเกี่ยวกับเครื่องเล่นนี้บ้างล่ะ
เราต้องใช้กล่องขนาดใหญ่ไงล่ะฉันจะไปตัดล่ะ
และฉันจะทำชิ้นเล็กๆแซมใจเย็นไม่พอหรอก ทุกคนระวังตอนใช้ที่ตัดนะหรือขอให้ผู้ใหญ่ช่วยด้วย แซมพลาดส่วนที่น่าสนใจที่สุดอีกแล้วสปริงไม้พร้อมแล้ว
ฉันกำลังวิ่งฉันกำลังรีบการแสดงต้องดำเนินต่อไป ฉันเอาทุกอย่างมาแล้วนี่เป็นกระบอกฉีดพิเศษที่เธอซื้อสำหรับงานฝีมือของเราใช่ไหม
ใช่ถูกต้องขอบใจนะแซมมี่พวกนี้ไม่มีเข็มและเราก็เจาะรูด้วย ทุกคนระวังเวลาใช้สว่านด้วยนะหรือขอให้ผู้ใหญ่ช่วยมันเป็นงานที่ละเอียดอ่อนและใช้เครื่องมืออันตราย
สู่ฉันมีคำถามที่สำคัญและจริงจังมากอีกคำถามหนึ่งเดาซิว่ามีอะไรอยู่ข้างหลังฉัน
ยากแฮะน่าจะเป็นซิปไทหรือเปล่า
โอ้ตื่นเต้นจังเธอรู้ได้ไงนะ
<laughs> เป็นเพราะเธอลืมซ่อนตรงปลายนะสิฉันเห็นหมดเลย
ฉันว่าฉันซ่อนไว้ดีแล้วนะ เตรียมกันมาหรือเปล่าเนี่ย
กระบอกฉีดมีบทบาทสำคัญในงานฝีมือของเรา เราจะใช้มันเพื่อทำระบบไฮดรอลิกสอดอย่างระมัดระวังแบบนี้ และตอนนี้เราจะเชื่อมต่อกับกลไกของเรา แล้วก็ตัดส่วนเกินออกทุกอย่างควรดูเรียบร้อยสวยงามเมื่อกระบอกฉีดปิดลงสปริงจะยืดออกและเมื่อมันเปิดสปริงก็จะหด ของง่ายๆ จะว่าไปนี่ก็นานแล้วนะที่ฉันไม่ได้เห็นปรมาจารย์กระดาษแข็งของเรา <laughs> เขามีนิสัยตลกๆที่ชอบหลับตอนกำลังตัดแต่เขาเป็นปรมาจารย์เพราะงั้นก็โอเคแหละฉันเดาว่าเขาเพิ่งตัดกระดาษแข็งเสร็จแล้วก็เลยตัดสินใจพักผ่อนสักหน่อยหรือไปบุกตู้เย็นมาอันที่จริงฉันเพิ่งซื้อไอศครีมมาด้วยสิวันนี้จะได้เจอเขาอีกไหมเนี่ยคลิก
ของจากอาณาจักรกระดาษแข็งมาส่งให้สู่ผู้น่ารัก
ขอบคุณค่ะคุณบุรุษไปรษณีย์ฉันรอพัสดุนี้อยู่เลย
ด้วยความยินดีว้าวเธอทำอะไรตอนที่ฉันไม่อยู่เนี่ยดูซับซ้อนจัง
อ๋อไม่เลยทุกอย่างง่ายมากฉันทำส่วนหนึ่งของมอเตอร์ไฮดรอลิกของเรามันคือส่วนสำคัญของเครื่องเล่นของเรา มันจะช่วยเราทำให้เครนในเครื่องของเล่นของเราขยับได้ ติดตรงนี้
ท่ออีกสองท่อเหรอ
ใช่ เนื่องจากที่คีบจะเคลื่อนไปมาตามขวางดูสิ เราจะติดสปริงเข้ากับกลไก และตอนนี้มาถึงการทดลองขั้นต้นแล้วแบบนี้โอ้ทำงานได้ดีมาก
อ๋อ ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้ว แล้วเดี๋ยวเธอจะติดที่คีบตรงนี้
ใช่แล้วแซมมี่เธอเป็นคนช่างสังเกตจริงๆและตอนนี้ฉันจะติดกาวตรงนี้เพื่อเตรียมการ ส่วนนี้ทำด้วยสปริงไม้และกระบอกฉีดเหมือนกัน
แต่ฉันยังไม่เข้าใจว่าทำไมเราต้องใช้กระบอกฉีดตรงนี้
เตรียมแก้วน้ำใส่สีมา4แก้วแล้วก็จะรู้เอง ตอนนี้มาถึงช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดเรากำลังสร้างแขนกล
ต้องใช้กระดาษแข็งหรือยัง
ยังเร็วเกินไปแซมมี่ฉันยังทำชิ้นส่วนเล็กๆไม่เสร็จเลยฉันเตรียมกระดาษแข็งหน้าตาแบบนี้2ชิ้นสำหรับทำที่คีบภายในชิ้นส่วนครึ่งวงกลมมีส่วนที่ทำจากกระดาษแข็งลูกฟูกและด้านนอกเป็นกระดาษแข็งยืดหยุ่น
กระดาษแข็ง เธอพูดว่ากระดาษแข็งเหรอ
แซมฉันว่าเธอรีบอีกแล้วนะ
ฉันแค่อยากทำตัวให้เป็นประโยชน์ แล้วก็ฉันเบื่อด้วย
งั้นเธออยากฟังเคล็ดลับ 2-3 ข้อเกี่ยวกับวิธีเอาชนะเครื่องนี้ไหม
ความลับของปรมาจารย์เหรอ
ใช่เลยก่อนอื่นเธอต้องมีสมาธิเหมือนซามูไรเธอต้องคิดเหมือนเครื่องจักร
รับทราบ แล้วไงต่อท่านอาจารย์
เลือกของเล่นที่อยู่ใกล้กับช่องรับของถ้าพวกมันหล่นก็ยังคีบพวกมันต่อได้และเธอก็จะได้รางวัล
เจ๋ง แล้วอะไรอีกท่านอาจารย์
เลือกของเล่นที่เบาและก็นุ่มและอันที่อยู่ด้านบนแขนกลจะหยิบพวกนั้นได้ง่ายกว่า
ตอนนี้รางวัลทั้งหมดจะเป็นของฉัน <laughs>
<laughs> ไม่ต้องสงสัยเลยเราแค่ต้องทำงานฝีมือให้เสร็จเราจะติดกาวตรงนี้ และ ประกอบชิ้นส่วนทั้งหมด แซมกับฉันตัดและติดฐานสำหรับเครื่องของเรา ของเล่นจะตกลงไปในช่องนี้และเราจะเอามันออกมาจากช่องนี้ตอนนี้มาติดกาวที่ผนังด้านหลังกันเถอะประกอบแบบนี้ง่ายกว่า ฉันเป็นหนอนกาวสุดเจ๋งจริงๆวุบทุกคนกาวมันร้อนนะอย่าลืมเราจะสร้างกำแพงเล็กๆกันเพื่อไม่ให้ของเล่นตกลงมาเองเอามาติดตรงนี้ และสุดท้ายผนังที่เหลืออีก3ฝั่งพร้อมทั้งหน้าต่างโปร่งใส
ฉันหันหน้าไปแป๊บเดียวแล้วเธอก็ประกอบทุกอย่างจากกระดาษแข็งที่ฉันเตรียมไว้งั้นเหรอ
แซมมี่เธอโกรธหรอ
เธอเห็นเมื่อโกรธที่ไหนกัน ไม่ ฉันไม่ได้โกรธ
แต่ตอนนี้เรายังเหลือส่วนที่น่าสนใจที่สุดนะตก
เต็งโอ้สูเธอเป็นจิ้งจอกเจ้าเล่ห์จริงๆ ฉันมีไอเดีย รอแป๊บนะ มันจะเป็นการตกแต่งโดยเลโก้ ฉันวางใจให้เธอทำนะ เพราะฉันมีอย่างอื่นที่ต้องทำ
โอ้ว้าวเป็นไอเดียที่ยอดเยี่ยมเลยฉันอยากประกอบมันจังแซมมี่เป็นเมือกที่สร้างสรรค์จริงๆทุกคนเห็นด้วยไหมกดไลค์สิและฉันจะทำต่อล่ะ มันออกมาแจ่มมากฉันจะทำรอบเครื่องของเราทั้งหมด นี่คือการตกแต่งที่ไม่ธรรมดาที่เราทำออกมาฮึบโหเราต้องทำความสะอาดซะหน่อย
น้ำเจิดจรัสสำหรับสาวเจิดจรัส ไม่ดีไม่ดี น้ำงานฝีมือในแก้วสำหรับซูซานสุดอัจฉริยะ ดีขึ้นแต่ก็ยังดีไม่พอ <coughs> น้ำสีสุดสวยสำหรับสาวสวยสุดแซ่บ
<laughs> ฉันเอาแก้วน้ำไปได้ไหมเนี่ย
น้ำสวยสีสันสดใสสำหรับสู่เจ้าแห่งงานฝีมือ
โอ้โหขอบคุณสำหรับคำชมนะแซมมี่ แล้วก็สำหรับหลอดพวงนี้ด้วยเราต้องใช้มัน
ฉันสับสนไปหมดแต่มันก็ออกมาน่าสนใจนะว่าแต่คุณดื่มน้ำนี้ไม่ได้นะมันเพื่อความสวยงามเท่านั้น
อ๋อฉันไม่ดื่มหรอกฉันจะทำระบบไฮดรอลิกจากน้ำพวกนี้เราจะเชื่อมต่อกับคันโยกของเราเพื่อให้เราควบคุมกลไกเครนได้เอาละสีเขียว
ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอแค่กระบอกฉีดน้ำและหลอดเนี่ยนะ
ง่ายๆแค่นั้นเลยล่ะและตอนนี้ฉันจะโชว์ให้เห็นว่าของง่ายๆและอัจฉริยะพวกนี้ทำงานยังไงก่อนอื่นเราต้องเติมของเหลวของเราให้เต็มหลอดแต่อย่าให้หกล่ะและตอนนี้เราจะปิดมันด้วยกระบอกฉีดอีกอัน โอเคได้เวลาทดสอบกันแล้ว ว้าวน่าทึ่งจริงๆเจ๋ง นี่คือแผงควบคุมสุดยอดเยี่ยมที่เราทำ นี่คือคันโยกกระบอกฉีดทั้งหมด เราแค่ต้องต่อกระบอกฉีดเข้ากับท่อซิลิคอนรูท่อพอดีกับปลายกระบอกฉีดอย่างสมบูรณ์แบบ ถ้าทำอย่างนี้ก็จะไม่รั่ว
ข้าเตรียมพร้อมที่จะทำตามวิถีของซามูไรแล้วข้าช่วยอะไรได้บ้าง
ช่วยฉันเอาท่อพวกนี้เข้าไปข้างในแล้วก็นะชุดดูดีมาก
ขอบใจนะนี่สำหรับการฝึกฝนน่ะฉันตัดสินใจว่าฉันต้องใส่ชุดซามูไร
โอ้ขอบใจนะแซมมี่ เราเกือบเสร็จแล้วล่ะแต่ทำไมต้องแต่งชุดซามูไรล่ะน่าจะใส่อะไรที่เหมือนนักกีฬามากกว่านะ
แต่ซูเธอคือท่านอาจารย์และฉันคือซามูไรมันก็ชัดเจนนี่ชุดนี้สร้างบรรยากาศพิเศษ
งั้นเอาปืนกาวมาให้ฉันหน่อยแล้วก็ติดกาวแผงควบคุมให้ด้วยนะ
ซามูไรไม่เกรงกลัวความท้าทายใดๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่ออาจารย์ขอความช่วยเหลือ
เธอเป็นลูกศิษย์ที่ดีจังแต่เธอหนีจากการฝึกซ้อมไม่พ้นหรอก
ฉันรู้เธอเป็นอาจารย์ที่ใจดีแต่เข้มงวดมาก
เอาของเล่นมาได้ทันเวลาเลย
ฉันเป็นเงาฉันคือแสงฉันคือซามูไร สู้ฉันเล่นเลยได้ไหม
เธอออกกำลังกายทั้งหมดหรือยัง
ฉันวิ่งรอบโต๊ะ20 รอบ 21 กระโดด100 ครั้ง และม้วนตัว10 ครั้ง ฉันพร้อมแล้ว
ก่อนอื่นฉันจะทำให้ดูก่อน เริ่มกันเลย เอาละนะ โอเค แบบนี้ เราขยับที่คีบไปที่เป้าหมาย
โอ้ว้าว
โอเค เห็นไหมแซม มันได้ผลนะ อีกนิดเดียวก็จะได้แล้ว มาเลย อีกนิด <laughs> ฉันกำลังเก็บมันขึ้นมาแล้ว ฉันรู้สึกประหม่าจัง แต่ฉันเป็นอาจารย์ ฉันต้องใจเย็นๆ เอาล่ะ ของเล่นอยู่ในที่คีบแล้ว อีกนิดนึง อีกนิดเดียว ค่อยๆเคลื่อนมันไปที่ช่อง ไม่ต้องรีบ เย้ ของเล่นเป็นของเราแล้ว มันน่ารักมากๆ และมีอะไรซ่อนอยู่ด้วย โอ้ กระต่ายน้อยแสนหวาน ถึงตาเธอแล้วแซม
โฟกัส ฉันเป็นนักรบ ฉันจัดการเครื่องนี้ได้แน่ สูแผงควบคุมมันเจ๋งมากเลยที่คีบง้างออกแล้ว
เอาเลยแซมมี่ จำสิ่งที่ฉันสอนไว้นะ คีบมันขึ้นมา
มันได้ผล ได้ผล ถ้าตรงนี้ไม่มีแก้วนะ ฉันจะเอาชนะได้เร็วกว่านี้ แต่นั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่ มาหาฉันสิ แค่อีกนิดเดียว แล้วก็ เย้ สูเธอเป็นโค้ชที่ยอดเยี่ยมจริงๆ
เธอก็เป็นนักเรียนที่ยอดเยี่ยมเหมือนกัน งั้นเรามาแข่งกันไหมมั่ว
ในขณะที่เรากำลังแข่งกัน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดปุ่มกระดิ่งนะ
บ๊ายบาย